สวัสดีครับ บันทึกนี้เป็นบันทึกที่ 43 นะครับ ของวันที่ 8 เดือน 8 2567 ช่วงเวลา ตี 2:26 นาทีนะครับ ตลาดปัจจุบันนะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ที่เรายังโฟกัสหน้า sell ก็เนื่องจากเงื่อนไขของที่พูดไว้ในคลิปก่อนหน้านะครับ บันทึกก่อนหน้านะครับ และปัจจุบันนะครับ ตลาดเขายกตัวขึ้นมา test 2,400 แต่ไม่ชนนะครับ ขึ้นมาไม่ชน 2,400 และสร้างจุดกลับตัวและสร้างแนวต้านไว้ต่ำกว่า 2,400 นะครับ จุดที่เข้าออเดอร์คือไส้นี้นะครับ ก่อนถึงแนวต้านและ SL บนแนวต้าน 20 จุดนะครับ เพราะว่าเผื่อไว้ 20 จุดคือการ spread ไปโดนนะครับ และปัจจุบันนะครับ ตลาดทุบตัวลงมาเพื่อที่บอกว่าโซนนี้ที่เขาสร้างไว้เป็นแนวรับที่ไม่สำคัญ ก็เป็นการสร้างสภาพคล่องเอาไว้เพื่อลงมาเคลียร์นะครับ ปัจจุบันการเคลียร์สภาพคล่องเกิดได้ 2 รูปแบบนะครับ 1 คือ ปัจจุบันเนี้ยสามารถมองว่าเคลียร์สภาพคล่องแล้ว หรือต้องลงมาเคลียร์ที่ไส้นี้และเข้าโซน demand ไส้นี้นะครับ แต่ปัจจุบันคือเขาลงมาถือว่าลงมาเคลียร์สภาพคล่องของ trend line ชุดนี้แล้วนะครับ และกดตัวลงมาไม่ถึงแนวรับนี้นะครับเท่ากับว่า volume ฝั่ง buy ที่โซนเนี่ยยังไม่มีเข้ามาและก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลงมาเคลียร์ที่ไส้นี้ แล้วก็เข้าที่ demand นี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันสังเกตว่าเขาลงมาเคลียร์สภาพคล่องแต่ยังไม่ชนแนวรับของ H1 แนวรับนี้ และมี action ใน demand ของโซนนี้ก่อนที่จะชนแนวรับนี้นะครับเขามี action การยกตัวกลับขึ้น เราไม่รู้ว่าเขาจะยกตัวกลับขึ้นมาเข้าที่ supply นี้และลงต่อหรืออาจจะใช้ในโซน demand เนี่ยในการกลับตัวขึ้นแล้วก็ทำลาย PA ของฝั่ง sell นะครับ เพราะฉะนั้นไม้ที่เราได้มาตรงนี้นะครับ ควรที่จะแบ่งปิดกำไรครึ่งหนึ่งแล้วก็ ตั้งกันทุนหน้าไม้อีกครึ่งหนึ่งไว้นะครับ เพื่อที่จะ ลุ้นในการถือ run trend ลงมาหากเขาสามารถเคลียร์ demand zone นี้ได้สำเร็จนะครับ แต่ปัจจุบันคือ เขากำลัง action ที่ demand zone นี้นะครับ และจะมี supply ของเป็นสะพานไส้ของใน time frame M30 ลงไปนะครับ ก็คือโซนนี้ เป็นโซนที่สามารถ ถ้ายกเกือบขึ้นมาสามารถ เล่น sell ได้ครับ เติมไม้ sell ได้แล้วมี SL เหนือไส้นี้นะครับ ประมาณนี้ ก็ ปัจจุบันก็ ตลาดก็ เฉลยลงมาแล้วครับว่า เขา สร้าง แนวรับพวกนี้ ไว้เพื่อล่อให้คนเข้ามา buy และ เป็นสภาพคล่องให้กับตลาดนะครับ และปัจจุบันเขากำลัง action อยู่ที่ demand ก่อนถึงแนวรับ มันก็เลยทำให้เรา ต้อง ตัดสินใจปิดกำไรครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่งเพื่อที่จะถือ run trend ลงไปนะครับ เพราะว่าเขาลงมาไม่ชนแนวรับนี้ครับ ถ้าเขาลงมาชนแนวรับเนี่ยเลยยกกลับขึ้นเนี่ย อันเนี้ย เราก็ไม่ต้องปิดถือ run ได้ต่อเลย แต่นี่คือเขาลงกดตัวลงมาแต่ยังไม่ชนแนวรับ มันก็เลยทำให้ยังไม่มีคนได้ ไม้ buy สุดท้ายที่โซนนี้นะครับ เท่ากับว่าลงมาตรงนี้เป็นการเคลียร์สภาพคล่องที่โซนนี้ แต่ยังไม่สมบูรณ์ 100% ครับ ถ้า เขากลับลงมาทำลายแนว รับที่สร้างขึ้นมาใหม่นี้และแนวรับนี้นะครับ อันนี้ก็จะบ่งบอกว่าเขาจะต้อง ลงไปเคลียร์ ที่บริเวณโซนนี้เข้าหา demand โซนนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่า มาเคลียร์ demand นี้ได้แล้ว แล้วลงมาที่ demand นี้ก่อนถึง แนวรับนี้นะครับ และ เขาสร้างจุดตัวได้และไม่ชนแนวรับนี้ ก็ จะพิจารณา ขา buy ถ้าเกิดว่าเขากลับยกกลับขึ้นไปไล่ชนแนวต้านนะครับ แต่มันต้องดู สถานการณ์ ตลาดปัจจุบันด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดหากเขาชนแล้วทำลาย เขาก็พอที่จะลงต่อนะครับ เท่ากับว่า โซนเนี้ย เป็นโซนสภาพคล่องรวมถึงแนวรับนี้ด้วย แล้วทีเนี้ยเขาจะไล่ชนลงต่อ ยาวๆครับ จะมีที่มาที่พอจะเข้าเล่น buy ได้ก็โซนนี้นะครับ ก็ตลาดปัจจุบันก็ ยังไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้นะครับ ก็ถ้าเกิด ตลาดเขา บอกอะไรเพิ่มเติมหรือมีจุดสนใจหรือพฤติกรรม ที่ น่าสนใจเพิ่มเติมผมจะมาบันทึกเก็บเอาไว้นะครับ ขอจบบันทึกนี้ไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ